สวัสดีครับอีฟ วันนี้พี่ปอจะมาขออนุญาตนำเสนอแผนประกันควบการลงทุนหรือว่า unitlink ของกรุงไทยแอคซ่าให้ฟังกันนะครับ เรื่องของเรื่องอย่างที่อีฟให้โจทย์พี่ปอมานะครับ อีฟมองว่าในอนาคตประกันสุขภาพแผน iHealthy เนี่ยค่าเบี้ยเขาจะเพิ่มตามอายุนะครับ แล้วมันจะเป็นภาระค่าใช้จ่ายที่สูงมากในตอนที่อายุสูงๆ พี่ก็เลยแนะนำแผนประกันควบการลงทุนซื้อเพิ่มอีกตัวหนึ่งสำหรับเอาไว้ใช้จ่ายค่าค่ารักษาสุขภาพในช่วงอายุท้ายๆหรือว่าช่วงที่เราเกษียณอายุไปแล้ว และนอกจากการที่เราจะ cover ค่าประกันสุขภาพได้แล้วเนี่ย เงินตรงนี้สามารถเอาไปทำอย่างอื่นตามที่อีฟต้องการได้ด้วยนะครับ ก็ก่อนจะไปที่แผน unitlink พี่ปอจะขอให้ดูโครงสร้างราคาค่าเบี้ยแผนประกันสุขภาพก่อนนะครับ แผนที่อีฟซื้อแผนที่อีฟซื้อเนี่ยจะเป็นแผนในกลุ่มของ Silver นะครับครับ Silver ที่อีฟซื้อเนี่ยถ้าลองดูหลังเกษียณเนี่ยครับมันประมาณเริ่มที่ หกหมื่น นะครับ แปดหมื่น แสนสอง แสนหก แล้วก็จนกระทั่งถึงอายุ แปดสิบห้า คือ สองแสนห้าหมื่น นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ยในช่วงอายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีเนี่ยฮะตกค่าใช้จ่ายปีละ หนึ่งแสน นะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นะครับจะค่าใช้จ่ายปีละประมาณ แสนแปดหมื่น สำหรับค่าเบี้ยสุขภาพ ซึ่งเป็นเงินที่สูงมากนะครับ ดังนั้นณวันนี้เราอายุยังไม่มากเนี่ยเราสามารถวางแผนตรงนี้ได้โดยการซื้อประกันควบการลงทุนอีกตัวหนึ่งเพื่อให้เขาเนี่ยเติบโตเพียงพอที่จะดูแลค่าใช้จ่ายในวันที่เราเกษียณอายุแล้ว เราไม่ต้องมากังวลค่าใช้จ่ายตรงนั้น อีกทั้งเราก็ไม่ต้องกังวลว่าค่ารักษาสุขภาพในอนาคตจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเรามีแผนสุขภาพเหมาจ่ายรองรับไว้แล้ว ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ พี่ปอจะมาคำนวณให้ฟังแล้วก็จะอธิบายโครงสร้างของแผนควบคู่การลงทุนให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลือกแผนกันก่อนนะครับ ของกรุงไทยแอคซ่านะครับจะมีประกันควบการลงทุนอยู่ สาม ประเภทใหญ่ๆนะครับ ประเภทแรกก็คือ iWealthy นะครับ ประกันชีวิตควบการลงทุน ประกันตัวนี้เนี่ยเขาสามารถทำมาได้หลายหน้าที่ ตัวพี่ปอเองก็ซื้อควบคู่กับประกันสุขภาพ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าพี่โชคไม่ดีไปก่อนเนี่ยมันก็ยังจะเป็นกองทุนเพื่อการศึกษาให้ลูกของพี่ปอได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าพี่อายุยืน แล้วเงินในกองทุนมากพอเนี่ยมันก็ยังเป็นมรดกให้ลูกเนี่ยฮะหน้าที่มันมีหลายอย่างมากนะครับ แต่หลักๆพี่ซื้อเนี่ยเพื่อวางแผนการเกษียณของพี่ก่อนนะครับ พี่ซื้อให้พี่แล้วก็แฟนพี่นะครับ คือง่ายๆเลยถ้าพี่หรือแฟนโชคไม่ดีไปก่อนกันนะอีกคนหนึ่งเขาก็ยังมีเอ่อเงินตรงนี้มา unlock ทำให้แบบครอบครัวมันไม่ไม่สะดุดนะครับ โอเค อันนี้แผนแรกคือ iWealthy นะครับ แผนนี้ก็สามารถแบ่งชำระเป็นงวดๆได้นะครับ รายเดือน รายหกเดือน หรือรายปีนะครับ ต่อมา iLink iLink เนี่ย ตัวเขาก็เป็นประกันควบการลงทุนอีกชนิดหนึ่ง แต่เขาเนี่ยจะมีการเพิ่มสัญญาเพิ่มเติมในการคุ้มครองโรคร้ายแรงได้ด้วย คุ้มครองทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงได้ด้วยนะครับ ก็ อ่า มันสามารถพ่วงได้ว่าเราจะซื้ออันไหนนะครับ ต่อมาอันที่สามคือ iInvest ประกันชีวิตควบการลงทุนนะครับ ชำระครั้งเดียว คล้ายๆกับแบบที่หนึ่งเลย แต่ว่าอันนี้คือชำระครั้งเดียวแล้วจบ แล้วก็คุ้มครองยาวๆนะครับ ณ วันนี้เนี่ยพี่ปอจะเลือก iWealthy ให้น้องอีฟนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาให้ทุนประกันชีวิตสูงสุดถึง หกสิบ เท่าของค่าเบี้ยที่จ่ายเลย เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันนะครับ โอเค ณ วันนี้อีฟอายุ ยี่สิบเจ็ด ครับ โอเค อ่า ถ้าเรามาดูครับ ถ้าน้องอีฟเห็นนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถเลือกชำระรายเดือน รายหกเดือน หรือรายปีได้ พี่ปอจะค่อนข้างแนะนำหรือว่าชอบนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวเลยการซื้อรายเดือนนะครับ รายเดือนเนี่ยมันมีข้อดีอยู่สองอย่างใหญ่ๆนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเราได้ซื้อเขาทุกเดือน เราจะมีโอกาสซื้อที่ต้นทุนแบบกระจายตัว หมายความว่าช่วงนั้นเนี่ยการลงทุนช่วงนั้นแพงหรือถูกเนี่ยมันก็จะซื้อไปเรื่อยๆ มันเป็นการออมแบบสม่ำเสมอ อีกอันหนึ่งที่พี่ชอบมากคือวินัยของเรานะครับ มันจะฝึกวินัยในการเก็บออมให้เรา ตัวนี้เนี่ยเราก็เหมือนมองเหมือนว่ามันเป็นเงินเก็บของเราเลยครับ เก็บทุกๆเดือนค่ะ เก็บเพื่อตัวเองทุกๆเดือน อันนี้แนะนำเลยนะครับ ค่าเบี้ยของเขาจะมีอยู่กันสามส่วนใหญ่ๆนะครับ อันแรกเลยก็คือเบี้ยประกันภัยหลักเพื่อความคุ้มครองรายงวด หรือว่า อาร์ พี พี ค่าเบี้ยตรงนี้นี่แหละ เขาจะไปซื้อความคุ้มครองทุนประกัน เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับค่าเบี้ย แต่ขั้นต่ำเขาขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หลังจากซื้อความคุ้มครองแล้วเงินเขาเหลือเท่าไหร่เนี่ย เขาจะเอาไปลงทุนในกองทุนที่เราเลือกไว้นะครับ ต่อมาเบี้ยประกันภัยเพื่อการลงทุนรายงวด ก้อนนี้เนี่ยจะเอาเงินเกือบทั้งหมดไปลงทุนในกองทุนที่เราเลือกเลย อ้าว ทำไมใช้คำว่าเกือบทั้งหมด อ๋อ จะมีค่าธรรมเนียมนิดๆหน่อยๆครับ ประมาณไม่มากนะครับ นิดเดียว หักค่าธรรมเนียมการลงทุนนิดเดียว แล้วก็ลงทุนให้เลย ส่วนอีกก้อนหนึ่งเนี่ย เขาเรียกว่าอยู่ในส่วนของลงทุนเพิ่มเติม ตัวนี้เนี่ย เขาจะอนุญาตให้เราลงทุนได้นะครับ ปีละครั้ง เอ่อ แต่ว่าไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่จำเป็นต้องแบบ เอ่อ ลงสม่ำเสมอ มีก็ลง ไม่มีก็ไม่ลง ทีนี้มาดูสองก้อนก้อนนี้นะครับ กับค่าเบี้ยประกันภัยหลักนะครับ อันนี้บังคับลง แล้วก็ค่าเบี้ยประกันภัยหลักเพื่อการลงทุนรายงวด อันนี้บังคับลงนะครับ คือเซตตั้งแต่แรกวันที่เราทำประกันเลยนะครับ ก็ถ้าพี่ลองคำนวณคร่าวๆนะครับ อย่างนี้ อีฟไม่เน้นทุนประกันชีวิตจากโจทย์ที่คุยกันนะ หรือว่าเน้นในอนาคตเนี่ย เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนะครับ อีฟอยากเก็บเงิน ก็เราเลือกเลย เราใช้ทุนประกันน้อยๆ ทุนประกันชีวิตน้อยๆนะครับ โอเค ให้เขาคำนวณหน่อยนะครับ โอเค แล้วก็ลงทุนมากหน่อย เพราะว่าเราจะเก็บเงินเพื่อการเกษียณเนาะ อ่า โอเค เบ็ดเสร็จแล้วตกเดือนละ หกพัน นะครับ ก็ด้วยทุนประกันเนี่ยครับ เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย หรือปีละ หนึ่งหมื่นแปดพัน เนี่ย หกสิบ เท่าของ หนึ่งหมื่นแปดพัน เนี่ย มันจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่น นะครับ ทุนประกันเนี่ย ถ้าเขาเสียชีวิตบนแผนนี้เนี่ย เขาจะให้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน เท่านั้นไม่พอครับ เราสามารถเพิ่มลดทุนประกันได้ที่ขั้นต่ำก็คือ สี่สิบ เท่า สี่สิบ เท่าก็คืออยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น นะครับ สูงสุด หกสิบ เท่าอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่น นะครับ เท่านั้นไม่พอครับ ถ้าเราอายุช่วงนี้เรามีหนี้เยอะนะคะ เราสามารถเซตตรงนี้ให้เป็นทุนประกันสูงสุดได้ หมายความว่าไง หมายความว่า เออ ถ้าเราโชคไม่ดีอีกแล้วนะ ก็หนี้ตัวนี้ก็จะมีทุนประกันตัวนี้มาจ่ายให้ แต่ว่ามาต่อนะครับ เมื่อสักครู่สายเข้า โอเค แผนแผนนี้นะครับ เขาจะให้ทุนประกันอยู่ที่ เอ่อ สูงสุดอยู่ที่ หกสิบ เท่านะครับ ของค่าเบี้ยของ อาร์ พี พี ตัวนี้นะครับ หรือต่ำสุดอยู่ที่ สี่สิบ เท่าของค่าเบี้ยของ อาร์ พี พี ตัวนี้นะครับ อ่า ทีนี้เมื่อเราลองหยอด อ่า ตัวเลขของการความคุ้มครอง แล้วก็เพื่อการลงทุนไปแล้วนะครับ มันจะตกเดือนละ หกพัน บาทนะครับ ทั้งหมดนี้สามารถเราปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมของเราเลยนะครับ อ่า ต่อมาเราก็จะมาดูเรื่องของการลงทุนละนะครับ ว่าเราจะลงทุนยังไง เราก็จะไปตรงในเมนูของการลงทุน ในที่นี้พี่ปอขออนุญาตใช้ portfolio สำเร็จรูปไปก่อนนะครับ พอร์ตจริงๆเนี่ย เรามาคุยกันได้ว่าเราเสี่ยงสูง เสี่ยงต่ำ หรือว่าปานกลางหรือสูงมากนะครับ อันนี้พี่มองจากอายุนะครับของเรา ถ้าเราเริ่มทำเร็วเนี่ย เราสามารถเลือกความเสี่ยงสูงหรือสูงมากได้นะครับ พี่จะขอกลางๆไว้ก่อนก็คือเสี่ยงสูง ทำไมมันถึงจะได้ เพราะว่ายิ่งเราใช้เวลา ยิ่งเราใช้ระยะเวลาลงทุนนานเท่าไหร่เนี่ยครับ ความเสี่ยงมันจะลดต่ำลงนะครับ เราจะซื้อสะสมไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้พี่ก็ขออนุญาตเลือกที่พอร์ตความเสี่ยงสูงนะครับ จริงๆของพี่ปอเนี่ยก็พอร์ตสูงก็ประมาณนี้แหละครับ เรากดอัปเดตผล ผลการดำเนินงานนะครับ อ่ะ ความเสี่ยงสูงมีอะไรบ้างนะครับ เขากระจายการลงทุนไปในกี่อย่าง อ่ะ เราลองมาดูกันนะครับ ก็จะมีในกองทุนพวกตราสารหนี้ ตราสารทุน กองทุนผสมนะครับ เราก็อัปเดตพอร์ตการเงินตัวนี้นะครับ ผลตอบแทนจากการลงทุนนี้ของจริงนะครับ ปีละประมาณ หกจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราเลือกผลตอบแทนจากการลงทุนแล้วเนี่ย ผลตอบแทนคาดหวังมันจะอยู่ประมาณปีละ หกจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาเราก็จะมาเซตเรื่องของการหยุดชำระเบี้ย อย่างที่บอกครับ แผนนี้ไม่จำเป็นต้องจ่ายตลอดไป เราสามารถเลือกที่จะจ่ายถึงช่วงเวลา ถึงช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วหยุดจ่ายก็ได้นะครับ ในที่นี้พี่ขออนุญาตชำระจนถึงอายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ครับ เพิ่มช่วงเวลา โอเค เท่ากับว่าเราจ่ายที่ ยี่สิบ ปีนะครับ นะครับ เราจะวางแผนการถอนเงินละนะครับ คือถ้าเราบอกว่าแผนนี้มาเพื่อรองรับค่าประกันสุขภาพในช่วงที่อายุมากๆ ก็คือหลังจากเราเลิกทำงานอายุ หกสิบ ไกด์ไลน์ว่า หกสิบ ไว้ก่อนนะครับ ที่อายุ หกสิบ นะครับ ทุกปี เดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ช่วงต้นพี่คำนวณให้แล้วนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตกปีละ หนึ่งแสน สำหรับค่าเบี้ยประกันสุขภาพ โอเค ยืนยัน ต่อมา เจ็ดสิบเอ็ด ถึง แปดสิบ อ่า อันนี้ก็ตกประมาณ แสนแปด เพิ่มช่วงเวลา โอเค บันทึก เราใส่ข้อมูลการชำระเบี้ย หยุดชำระเบี้ยไปแล้วนะครับ ยี่สิบ ปีนะครับ วางแผนการถอนเงินอีก ช่วงอายุท้ายๆ ก็คือหลังจากเกษียณ ช่วงอายุหลังเกษียณนะครับ อายุท้ายๆดูไม่มงคล เรามาดูการคำนวณของเขาครับ นี่ เดี๋ยวพี่ปอจะกดขยายให้ โอเค เราดูกันที่กราฟก่อนนะครับ กราฟจะมีอยู่ สี่ เส้น สี่ สีนะครับ เส้นแรกก็คือผลประโยชน์สูงกรณีเสียชีวิตนะครับ เขาจะให้อยู่ที่ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันนะครับ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันก็ประมาณ หนึ่งล้านสองแสน ก็ประมาณ หนึ่งล้านสาม นะครับ ต่อมาเส้นสีส้มเหลืองนะครับ ส้มเหลืองคือมูลค่าบัญชีกรมธรรม์ จะบอกว่ามูลค่าบัญชีกรมธรรม์คือเงินของเรานั่นแหละครับ ที่ใส่ไปทุกๆปีนะครับ ต่อมาก็คือเส้นสีแดง เส้นสีแดงเนี่ยจะพูดถึงเส้นเงินที่เราสะสมไว้ก็คือตรงนี้นะครับ ถ้าปีแรกเนี่ย ปีแรกมูลค่าบัญชีจะต่ำกว่าเงินลงทุนสะสม เพราะว่ามันจะมีต้นทุนการรับประกันอยู่ แต่ถ้าดูนะครับ เป็นแผน unitlink ที่ต้นทุนการรับประกันถูกมาก น้อยมาก เพราะว่าเราเน้นลงทุนไง เราเลยซื้อทุนประกันนิดๆนะครับ โอเค สุดท้ายค่าเบี้ยประกันภัยสะสมนะครับ ก็เริ่มปีแรกก็ เจ็ดหมื่นสองพัน เดือนละ หกพัน ก็ปีละ เจ็ดหมื่นสองพัน ตัวเลขตรงนี้เราสามารถปรับลดในให้ให้ตรงกับความต้องการของเราได้นะครับ อันนี้พี่ทำเป็นไกด์ไลน์เฉยๆ โอเค อ่ะ ไปดู ไปดูกัน โอเค เมื่อเราชำระไปถึงอายุเราก็มากขึ้น มากขึ้นตามประสบการณ์ โอเค อายุแรกที่เราจะเจอนะครับ แตนแตน สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด เนี่ย มันเป็นปีที่ ยี่สิบ ที่เราถือประกันแผนนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้น เมื่อผลตอบแทนอยู่ที่ หกจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณเนี่ย น้องดูมูลค่าบัญชีของเราเนี่ยครับ มันจะวิ่งอยู่ที่เส้นสีส้มนะครับ สองล้านเจ็ด โดยประมาณ ถ้าเราเสียชีวิตเราได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าบัญชีกรมธรรม์ละ จะบอกว่าการจ่าย การจ่ายสินไหมทดแทนกรณีเราเสียชีวิตเนี่ย จะจ่ายจาก สอง กรณี หนึ่ง ก็คือจ่ายตามทุนประกัน หรือมูลค่าบัญชีกรมธรรม์ อันไหนมากกว่าเอานั้นตั้ง แล้วก็คูณด้วยที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายนะครับ ก็จะได้เป็นว่ามันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าปีที่ ยี่สิบ เนี่ย มูลค่าบัญชีมันมากกว่าทุนประกัน หนึ่ง ล้านละ เขาก็จะจ่ายที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าบัญชี โอเค เงินลงทุนสะสมทั้งหมดครับ อ่า ยี่สิบ ปีผ่านมาปีละ เจ็ดหมื่นสองพัน ก็คือประมาณล้านสี่กลางๆ ล้านสี่นะครับ โอเค เราหยุดจ่ายละ เราก็ยังทำงานไป ตึง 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 มูลค่าบัญชีกรมธรรม์ก็จะโตไปตาม อ่า ผลตอบแทนนะครับ ไปเรื่อยๆ ปึ๊บ อายุ หกสิบ อายุ หกสิบ เนี่ย มูลค่าบัญชีของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านกลางๆละนะครับ เสียชีวิตก็คือได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้า ล้านกลางๆ ตามเส้นสีฟ้า เงินลงทุนไม่ได้ใส่เพิ่ม เงินลงทุนสะสมยังเท่าเดิม เบี้ยประกันก็ไม่ได้ใส่เพิ่มแล้วนะครับ หลังจากนี้ปีที่ หกสิบเอ็ด เราจะเริ่มถอน แต่สังเกตดูนะครับ ผลตอบแทนมันยังมากกว่าเงินที่เราถอนนะครับ มันก็ยังวิ่งขึ้นอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะไม่เห็น ไม่เห็นตัวเลขเงินถอนแล้วเราไปดูตรงตารางกัน โอเค อันนี้คือตารางนะครับ ตารางจริงๆของเขาเลย อายุ ยี่สิบเจ็ด ผ่านไป สามสิบเจ็ด ผ่านไป พี่จะให้ดูอายุ สี่สิบเจ็ด นะครับ สี่สิบเจ็ด เราไม่ใส่เพิ่มแล้วนะครับ ค่าเบี้ยเพื่อการคุ้มครองรายงวดนะครับ ปีละ หมื่นแปดพัน แต่ว่าเราลงทุนเยอะ ปีละ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย เงินกองทุนมันเลยโตมากนะครับ โอเค เห็นไหมครับ ปี สี่เจ็ด เราไม่ใส่เพิ่มแล้ว เราไม่ใส่เพิ่มทั้งคู่เลยนะครับ เงินมันก็จะโตของมันไปเรื่อยๆนะครับ ทุกๆปีค่าธรรมเนียมมันก็จะมีนะครับ ตามมูลค่ากองทุนกับตามค่าเบี้ยที่ต้อง เอ่อ ปันส่วนไปเพื่อคุ้มครองชีวิตนะครับ ก็ไม่เยอะ ถ้าเราน้องดูนะครับ ก็ปีละประมาณ หมื่นสองหมื่น นะครับ เมื่อเทียบกับเงินประมาณ สองล้านกว่า ก็เท่ากับว่าประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของมูลค่าเงินของเราไม่มากเลยนะครับ โอเค ไปดูนะครับ อายุ หกสิบ เราจะเริ่มถอนละ อายุ หกสิบ ครับ เห็นไหมครับ เราจะเริ่มถอนมาจ่ายค่าประกันสุขภาพแล้วปีละแสน แสน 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 แต่ดูนะครับ มูลค่าบัญชีไม่ลดเลย ครับ มันก็ยังวิ่งโตอยู่ เพราะว่าเงินกองกลางมันโตนะครับ มันใหญ่ละ มันก็ผลตอบแทนมันมาทุกปี มันก็ได้ทุกปีอะไรเงี้ยครับ มันก็ยังขึ้นให้อยู่ เสียชีวิตก็ได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าบัญชีนะครับ โอเค ยกเลิกก็ได้ก้อนนั้นเลยครับ สมมุติยกเลิกก็ได้ ได้เงินมูลค่าบัญชีเลย ก็คือเอาไปได้เลย เห็นไหมฮะ ตรงนี้เนี่ยมันข้อดีของเขาเนี่ย ถ้าเราแยกทำระหว่างประกันสุขภาพแผนหนึ่งไปเลย ประกันควบการลงทุนแผนหนึ่งไปเลย เงินตรงนี้มันจะไม่ถูกฟิกเพื่อการใช้อะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง เราสามารถเลือกเงินตรงนี้ไปใช้อย่างอื่นได้ด้วย นอกจากเราจะถอนมาเพื่อจ่ายค่าสุขภาพแล้ว เรายังจะถอนมาเพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ นะครับ สิบปีครับ ก็ไม่ลดเลย แล้วก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ค่าเบี้ยปีละแสนแปด มันก็ยังได้อยู่นะครับ โอเค อันนี้ถือว่า อ่า เป็นการคำนวณคร่าวๆนะครับ น้องอีฟ ก็นี่คือคอนเซปต์ของประกันควบการลงทุนหรือว่า unitlink นะครับ ของกรุงไทยแอคซ่าเนี่ย ถ้าพี่ปอ ตัวพี่ปอเองเนี่ย พี่ก็จะทำแยกสุขภาพกับลงทุนแยกกัน ก็อย่างที่บอกครับ หนึ่งก็คือแยกให้เขาทำหน้าที่ อันหนึ่งก็สุขภาพดีๆไปเลย อีกอันหนึ่งเพื่อการลงทุนดีๆไปเลย ไม่เอาค่าเบี้ยมาปะปนกันใน ในช่วงที่เรากำลังสร้าง สร้างตรงนี้นะครับ คือปล่อยให้เขาทำหน้าที่ของเขาไป แล้วก็ รัน benefit เต็มที่ไปเลย แล้วก็ช่วงเราเกษียณเนี่ย เราก็เอาข้อดีของสองอันเนี่ยมาจูนกันมารวมกัน ครับผม ก็หากมีข้อสงสัย สามารถสอบถามได้นะครับ ระหว่างนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ อีฟมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามพี่ได้ครับ ขอบคุณครับ